ไปต่อเนื่องกันอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกลุ่ม ไอ เอส หลายต่อหลายครั้งก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินเรื่องราวสังหารที่สลดใจเกิดขึ้น ล่าสุดเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ มีการเผยแพร่คลิปหนึ่งออกมา ซึ่งเนื้อหาของคลิปนี้ค่ะ ก็เป็นเนื้อหาที่กลุ่มนักรบ ไอ เอส คนหนึ่งค่ะ เขากำลังที่จะสังหารพี่ชายแท้ๆของตัวเอง หลังจากที่พี่ชายเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นสายลับในคลิปวิดีโอสังหารที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นคลิปที่เกิดขึ้นโดยกลุ่ม ไอ เอส ได้แสดงให้เห็นภาพผู้ที่ที่ทำการประหาร เขาถูกระบุชื่อค่ะว่าชื่อว่าอาบูอับดุลเลาะห์กำลังสวดมนต์ในภาษาอาหรับิกนะคะ แล้วก็มีนักโทษสองคนที่ถูกปิดตาเอาไว้แบบที่เห็นตอนนี้นั่งคุกเข่าอยู่ ซึ่งหนึ่งในสองนักโทษนั้นก็เป็นพี่ชายแท้ๆของเขาเองแหละค่ะ โดยนักโทษสองคนนี้ถูกประหารด้วยการยิงเข้าไปที่บริเวณศีรษะซึ่งมีนักรบของ ไอ เอส อีกสองคนได้ยืนดูการลงมือในครั้งนี้ด้วย ก่อนหน้านี้เหตุการณ์ที่ให้คนในครอบครัวสังหารกันเองลักษณะเดียวกันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว อย่างไม่กี่เดือนที่ผ่านมาค่ะ กลุ่มสังเกตการสิทธิมนุษยชนในซีเรียก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าสมาชิก ไอเอส
Terrorist
อายุ ยี่สิบ ปีคนนึงค่ะ ได้สังหารแม่แท้ๆของตัวเองกลางที่สาธารณะต่อหน้าผู้คนหลายร้อยคนในเมืองรักกาของซีเรียตามคำสั่งของกลุ่ม เพียงเพราะว่าแม่ของเขานั้นพยายามที่จะชักจูงให้เขาออกจากกลุ่ม ไอ เอส ค่ะ